พอร์ตอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด แต่ละพอร์ตมีชื่อเรียกยังไง มีกี่เวอร์ชั่น ใช้งานอะไรได้บ้าง วันนี้เรามาทำความรู้จักกับพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆกันครับ เชื่อได้ว่าใครที่ใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันเนี่ยน่าจะรู้จักพวกพอร์ต USB พอร์ต HDMI พอร์ตอะไรต่างๆกันเยอะแยะมากมาย แล้วก็เข้าใจกันแค่เพียงว่าถ้ามันเสียบได้เนี่ยก็คือใช้ได้ HDMI ถ้ามันเสียบเข้า HDMI ก็คือใช้งานได้ด้วยกันทั้งหมดนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละพอร์ตพวกนี้ที่มันเสียบได้เหมือนกันเนี่ยมันมีหลากหลายเวอร์ชันมาก และมันก็จะมีในเรื่องของ bandwidth การส่งข้อมูลการเชื่อมต่อในรูปแบบการถ่ายโอนข้อมูลและก็ speed เนี่ยที่ไม่เท่ากัน เชื่อได้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ในจุดนี้มาก่อน ดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของพอร์ตเหล่านี้กันครับ โดยพอร์ตแรกที่ผมจะพูดถึงก็จะเป็นพอร์ตตระกูล VGA หรือว่า DVI นะครับ พอร์ตพวกนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานและก็ไม่ได้เป็นที่นิยมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นยุคเก่า อย่างพอร์ต VGA เนี่ยมันจะเป็นระบบอนาล็อก จะมีในพวกโปรเจคเตอร์หรืออะไรบ้าง เขาจะรองรับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full HD ด้วยกัน อีกพอร์ตหนึ่งจะเป็นพอร์ต DVI นะครับ พอร์ต DVI เนี่ยจะแบ่งประเภทได้เป็น สอง ประเภทหลักๆ แต่จริงๆ มันยังมีประเภทย่อยเยอะมากนะครับ แต่ที่เราพบเจอกันเนี่ยก็จะมีพอร์ต DVI-I และ DVI-D นะครับ ซึ่งพอร์ตเหล่านี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยมักจะเจอปัญหาหนึ่งอย่างว่า เราอยากจะต่อออกโปรเจคเตอร์เรามีคอมพิวเตอร์อยู่ แล้วมันเสียบไม่ได้ เราก็ต้องไปหาหัวแปลงนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องเป็นข้อควรระวังอย่างมาก ใครที่มีพอร์ต DVI-I เนี่ยเราสามารถแปลงเป็นพอร์ต VGA ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันส่งสัญญาณแบบดิจิตอลกับอนาล็อกพร้อม ๆ กัน แต่ถ้าใครเป็นพอร์ต DVI-D ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะไม่สามารถแปลงเป็นพอร์ต VGA ได้ครับ เพราะว่าเจ้า DVI-D ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณดิจิตอลอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถแปลงไปเป็นแบบ VGA ได้ ถ้าอยากจะแปลงจริงเนี่ยเราต้องไปหากล่องแปลงหรืออะไรต่างๆ ที่มันมีตัวถอดรหัสตัวแปลงรหัสออกมา ถึงจะเชื่อมต่อเป็นแบบอนาล็อกได้นั่นเองครับ ต่อมาเป็นเรื่องของพอร์ตยุคปัจจุบันที่เราใช้งานกันบ่อยมากที่สุดนั่นก็คือพอร์ต HDMI ผมเชื่อได้ว่าหลาย ๆ อุปกรณ์เนี่ยก็มีไม่ว่าจะเป็นเกมเพย์ Xbox เอยทีวีเอยหรือว่าพวกกล่อง Android Box หรือจอคอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่เนี่ย HDMI ทุกคนรู้จักกันดีหมด HDMI ก็มีหลากหลายหัวมี HDMI mini HDMI Micro HDMI และก็อย่างอื่น ๆ อีกมากมายนะครับ แต่อันนั้นไม่ใช่ปัจจัยหลัก ปัจจัยหลักจริง ๆ เนี่ย HDMI มีหลายเวอร์ชันมาก ๆ โดยพอร์ต HDMI นะครับเราจะเริ่มรู้จักกันตอนช่วงประมาณยุค HDMI หนึ่งจุดสาม นะครับ อันนั้นอาจจะยังไม่ค่อยแพร่หลายสักเท่าไหร่ แล้วก็ในคอมพิวเตอร์ปัจจุบันทั่วๆไปเนี่ยเราจะใช้กันเป็นพอร์ต HDMI หนึ่งจุดสี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถส่งถ่ายข้อมูลภาพระดับ Full HD ได้แบบคมชัดนะครับ แล้วก็พวกอัตรา refresh rate เนี่ยก็จะได้แบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับ แต่ถ้าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยส่วนมากพอร์ต HDMI หนึ่งจุดสี่ เนี่ยจะทำไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งใครบอกว่าซื้อจอมาแล้วต่อออก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ไม่ได้นะครับ หรือว่าเล่น โฟร์ เค ภาพกระตุกอะไรต่างๆเนี่ยต้องเช็คเวอร์ชันพอร์ตดีๆนะครับ เพราะ HDMI หนึ่งจุดสี่ เนี่ยมันมี bandwidth เพียงแค่ สิบจุดสอง Gigabit per sec เท่านั้นนะครับ มันจะรองรับ โฟร์ เค ได้เพียงแค่ ยี่ ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ ดังนั้นยุคนี้ใครที่มองหาอุปกรณ์เนี่ยต้องหา HDMI สองจุดศูนย์ ขึ้นไปถึงจะทำแบบ โฟร์ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้นะครับ หรือว่าอยากจะเล่นภาพแบบ Full HD หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยต้องหา HDMI สองจุดศูนย์ และจริงๆ ยุคนี้มันจะมี HDMI สองจุดหนึ่ง ออกมาแล้วนะครับ bandwidth ก็จะสูงมากยิ่งขึ้น การรองรับการส่งถ่ายข้อมูลเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้นต้องดูด้วยว่าพอร์ตที่เราใช้งานเนี่ยเป็นเวอร์ชันไหน และที่สำคัญคือเรื่องของสาย เพราะสายก็จะมีหลายเวอร์ชันมีเวอร์ชันหนึ่งจุดสี่ มีเวอร์ชันสองจุดศูนย์ สองจุดหนึ่ง และความยาวของสายก็มีผลเช่นเดียวกันครับ และจริงๆ แล้วเนี่ย HDMI เนี่ยมันมีทั้งหมด ห้า ประเภทด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมบอกกันเลย ขอเปิดโพยแป๊บหนึ่ง มันจะมี HDMI ที่เป็น Standard HDMI นะครับ ก็ไว้ใช้ส่งภาพทั่วไป แล้วก็มี HDMI ที่เป็นแบบ with Ethernet นะครับ ก็อันนี้สามารถรองรับอุปกรณ์ที่เป็น HDMI HEC ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ HDMI High Speed แล้วก็อย่างอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเครื่องเล่น พี เอ สาม หรือว่าอ่ะอย่าง soundbar ผมก็จะมีเห็น HDMI ARC ซึ่งตอนนี้มาตรฐาน HDMI ก็จะมีหลากหลายแบบมากกันไป ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดูอุปกรณ์แต่ละตัวว่ารองรับแบบไหนกันบ้างครับ อีกพอร์ตหนึ่งเชื่อได้ว่าทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ กับ DisplayPort เป็นพอร์ตที่ผมแนะนำในการใช้งานสำหรับหน้าจอมากๆครับ โดย DisplayPort เนี่ยก็จะมีพอร์ตแบบ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะครับ พวกนี้ก็จะส่งถ่ายข้อมูลทั่วๆไป รองรับการแสดงผลแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ที่ Full HD นะครับผม และก็จะมีพอร์ตที่เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสาม กับ หนึ่งจุดสี่ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันรองรับภาพแบบ โฟร์ เค แล้วนะครับ แล้วก็รองรับหน้าจอแบบ แปด เค ด้วย เรียกว่า bandwidth จะอยู่สูงมากๆทำให้การส่งถ่ายข้อมูลเนี่ยภาพลื่นไหลมากนะครับ และจุดเด่นของตัว DisplayPort ก็คือเขายังรองรับในเรื่องของ NVIDIA G-Sync เอ เอ็ม ดี FreeSync นะครับทำให้ไม่เกิดภาพฉีกขาดนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้สำหรับพอร์ตที่เอาไว้ส่งแสดงภาพนั่นเองนะครับ เพราะว่าภาพมันไปแบบคมชัดจริงๆกับ DisplayPort ครับ และที่สำคัญความเจ๋งของ DisplayPort ที่มากกว่า HDMI ก็คือในเรื่องของการทำ Multi Streaming นะครับ เวลาเราอยากจะมีพอร์ตหนึ่งพอร์ตอยากจะออกแยกไปหลากหลายจอเนี่ย ตัว DisplayPort เนี่ยมันรองรับตัว HDMI เนี่ยก็บอกก่อนเลยว่ามันไม่รองรับในจุดนี้นะครับ ดังนั้น DisplayPort เนี่ยเขาแข็งในเรื่องของการทำหน้าจอหลากหลายหน้าจอในเรื่องของ High Speed อะไรต่างๆเนี่ยถ้าหน้าจอกับการ์ดจอรองรับ DisplayPort ผมแนะนำว่าใช้ DisplayPort ดีที่สุดครับ ต่อมาเป็นในเรื่องของพอร์ต USB ผมเชื่อได้ว่าทุกๆ คนเนี่ยต้องใช้งานในชีวิตประจำวันกันเลยนะ ปกติทั่วๆไปเนี่ยเราจะใช้งานกันที่พอร์ต USB Type A หรือเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆเสียบแฟลชไดรฟ์ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งไอพอร์ตตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีพอร์ตที่เป็นเวอร์ชัน USB สองจุดศูนย์ USB สามจุดศูนย์ มี สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง สามจุดหนึ่ง Gen สอง สามจุดหนึ่ง Gen สาม อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย พวกนี้เนี่ยจะแบ่งในเรื่องของความเร็ว speed นะครับ USB สอง ก็จะช้าหน่อย USB สาม ก็เร็วขึ้นมา ส่วน สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ก็มีความเร็วที่ High Speed มากกว่า แต่มันมีหนึ่ง หนึ่งพอร์ตที่ผมเชื่อได้ว่ามันจะเป็นมาตรฐานใหม่ของยุคต่อไป เรียกว่าเป็น New Normal เลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือเจ้าพอร์ต USB-C ครับ เชื่อไหมว่าไอ้พอร์ตเล็กๆ ตัวนี้มันเป็นพอร์ตเปลี่ยนโลก มันเป็นพอร์ตที่มีการซอยรุ่นยิบย่อยแบบซอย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 เยอะมากนั่นเองนะครับ โดยพอร์ต USB-C เนี่ยตอนนี้มันแพร่หลายกันมากนะครับในโทรศัพท์มือถือมีไว้ชาร์จแบตเตอรี่ไว้มีไว้ส่งข้อมูลนะครับ ซึ่งพอร์ต USB ตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าขอหยิบโพยมาอ่านดีกว่าครับ เพราะมันเยอะมากจริง พอร์ต USB-C ตัวแรกนะครับ มันจะเป็นตัว USB สองจุดศูนย์ ธรรมดาธรรมดาเลย ส่งถ่ายข้อมูลได้ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เมกะไบต์ per sec ถัดขึ้นมานะครับจะเป็น USB Type-C ที่เป็นพอร์ตแบบ สามจุดศูนย์ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ห้า กิกะไบต์ per sec ก็ความเร็วเร็วขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็น USB สามจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะรองรับการส่งถ่ายข้อมูลถึง สิบ กิกะบิตด้วยกัน ก็จะมีเลข สิบ เขียนเอาไว้เล็กๆนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ มันจะเป็นตัว USB ที่เรียกว่ามี power delivery นี่มีการส่งพลังงานถึงที่นะครับ delivery นั่นก็คือเจ้า USB Type-C ที่เป็นแบบ พี ดี ตัวนี้เนี่ยมันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ บางเครื่องเนี่ยเขาสามารถชาร์จแบตเตอรี่ผ่านตัวพอร์ต USB Type-C ได้ อย่าง MacBook เองเนี่ยก็เป็นตัว USB Type-C ชาร์จนะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊ก gaming สมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็มีแถมอะแดปเตอร์มาให้ สอง แบบ มีแถมแบบที่เป็นตัว DC adapter ปกติ แล้วก็มีแถมอะแดปเตอร์ชาร์จเล็กๆ เอาไว้สำหรับเสียบเป็นแบบ พี ดี ชาร์จ ซึ่ง พี ดี ชาร์จก็มีการแยกรุ่นย่อยออกไปอีกนะครับ โดยอย่างแรกเลยเขาจะมีตัว พี ดี ธรรมดาเลยเป็นรูปแบตเตอรี่ตัวนี้ก็คือรองรับในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แบบที่สองครับจะเป็นเขียน เอส เอส นะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าส่งถ่ายข้อมูลได้รวดเร็ว มีตั้งแต่แบบ ห้า กิกะบิต สิบ กิกะบิตนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ แล้วก็ที่เทพที่สุดจะเป็นแบบ เอส เอส พร้อมมีรูปเลข สิบ ครับ เพราะว่าพอร์ตตัวนี้เนี่ยส่งถ่ายข้อมูลได้ถึง สิบ กิกะบิตต่อวินะครับ และก็ยังสามารถชาร์จแบตเตอรี่แบบรวดเร็วได้ด้วยนะครับ ก็คือเรียกว่า support อย่างเช่นตัวอย่างแบบ สาม แอมป์ สิบห้า วัตต์ หรือว่าเยอะมากกว่านี้ ก็เรียกว่าเป็นพอร์ตเดียวที่แบบ Universal จริงๆนะครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ มันมีพอร์ต USB ที่สามารถส่งข้อมูลส่งเป็นสัญญาณภาพได้นั่นก็คือเจ้า USB-C ที่เป็นแบบ DisplayPort ซึ่งไอพอร์ต USB-C ที่เป็น DisplayPort หลายๆคนเนี่ยชอบไปตกม้าตายกับเรื่องของโทรศัพท์มือถือ บางคนบอกอยากจะเอามาเล่นเกม อยากเอามา cast เกม ผมเสียบเข้า Capture Card ภาพไม่ออก ต้องบอกก่อนนะครับ พวกโทรศัพท์มือถือที่range ราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทลงมาเนี่ย มันจะมีรุ่นที่เป็น USB-C ที่ไม่สามารถเชื่อมต่อออกสู่หน้าจอภาพได้ กับต่อออกสู่หน้าจอภาพได้ มันจะมีหลากหลายคละกันไปนะครับ ซึ่งไอ้พวกพอร์ต USB ตัวที่มันจะต่อออกจากหน้าจอภาพได้เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ตัว D เขียนเอาไว้นะครับ ซึ่งถ้ามีตัว D ตรงนี้เนี่ย มันสามารถแสดงผลภาพออกไปทางสายตัว USB Type-C ได้ เราจะเจอกับพวกสาย USB Type-C ออกอีกฝั่งหนึ่งเป็นหัว HDMI อะไรต่างๆ พวกนี้บอกเลยว่าเสียบปุ๊บภาพออกปั๊บทันทีครับ เลขหนึ่งพอร์ตนะครับที่หลายๆ คนลองซื้อมา เอ้ย เสียบใช้งานไม่ได้ นั่นก็คือเจ้าพอร์ต USB ที่หน้าตาเหมือน Type C แต่มันคือพอร์ต Thunderbolt สาม นะครับ ซึ่งพอร์ตตัวนี้เรามักจะพบเจอกับโน้ตบุ๊กระดับแพง ๆ ที่เป็นของทางฝั่ง Intel หรือคอม พี ซี High End นะครับที่ราคาแพงมาก ๆ ถึงจะมีพอร์ตตัวนี้ แต่พอร์ตตัวนี้มักจะพบเจอได้ในฝั่งตระกูลที่เป็นทาง Apple มันเป็นพอร์ตเรื่องของตัว Thunderbolt นั่นเองนะ Thunderbolt สาม มันจะมีรูปสายฟ้า อยู่ทางด้านข้างของตัวพอร์ต โดยพอร์ตตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันคือที่สุดของพอร์ตที่เหมือนหน้าตา USB Type-C ครับ เพราะความเร็วของเขาทำได้สูงถึง สี่สิบ กิกะบิต per sec มันเป็นพอร์ตเดียวที่สามารถเอาไว้เชื่อมต่อกับการ์ดจอ เคยเห็นไหมการ์ดจอ Ethernet อ่ะที่เอามาเสียบสายกับโน้ตบุ๊กเนี่ย เราต้องเชื่อมต่อผ่านพอร์ต Thunderbolt นะครับ หรืออุปกรณ์เชื่อมต่ออะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่มีการส่งข้อมูลแบบรวดเร็วเนี่ย Thunderbolt สาม เนี่ยแรงเต็ม speed อย่างแน่นอนครับ และเท่านั้นยังไม่พอเชื่อไหมไอพอร์ตสายฟ้านี้ โอ้โห อย่างกับเทพเจ้า มันสามารถต่อหน้าจอได้นะครับหนึ่งพอร์ตของ Thunderbolt ต่อจอ โฟร์ เค ได้สูงสุดถึง สี่ จอ และเท่านั้นยังไม่พอถ้าคุณบ้านมีตังค์เหลือๆ อยากจะต่อจอแบบ หก เค ครับ แค่ หนึ่ง พอร์ต คุณสามารถต่อจอ หก เค ออกได้ถึง สอง จอด้วยกันภายในพอร์ต Thunderbolt สาม พอร์ตเดียวเนี่ยนะ ก็อย่างว่าแหละ จะมีพอร์ตนี้ได้ก็ต้องคอมแพงจริงๆ ก็เรียกได้ว่าไอ้พอร์ตคอมพิวเตอร์เนี่ยมีหลากหลายพอร์ตหน้าตาเหมือนเหมือนกัน แต่มันมีหลากหลายเวอร์ชันโดยเฉพาะพอร์ต USB ที่เรียกว่าเป็นพอร์ตเปลี่ยนโลกเลยก็ว่าได้นะครับ Type A ตัวเดียวเนี่ยถัดมาเป็น Type C โอ้โห เปลี่ยนโลกจริงๆ พอร์ตตัวเดียวทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชาร์จแบตออกหน้าจอนู้นนี้นั้น ในอนาคตเนี่ยผมก็มองว่ามันน่าจะมีพอร์ต USB Type D Type E Type Z แล้วก็ Type R มันนั่นเอง ก็ไปลองดูกันเองแล้วกันครับ ก็เรียกได้ว่าใครอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมอยากให้มี guideline อะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเรื่องของพอร์ตต่างๆ ชวนปวดหัวเหลือเกิน